ตำให้มันละเอียดนะครับ เมื่อกี้มือตำเป็นมือสมัครเล่นครับ ตอนนี้เป็น เป็นเชฟที่เราจ้างมาจากทวีปแอฟริกาใต้
อ้าปากอ้าปาก
อื ม อืม อร่อยมาก อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Feemz Panuwit อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันนะครับ เป็นเมนู น้ำพริกปลาทูแห้งหรือว่าป่นปลาทูนั่นเองนะครับผม เมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะครับผมเดี๋ยวทำยังไงผมทำให้ดูครับผม ไปดูกันเลยครับ ได้ปลาทูมานะครับ เราก็จะมาอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ มันจะอบไปพร้อมกับพริกสดแล้วก็ หอมแดงเลยนะครับ หอมและพริกเราก็ได้ที่แล้วนะครับ หอมมากเลยถูแล้วก็ได้ที่แล้วนะครับ อืม เป็นปลาทูที่เราอบมาแล้วนะครับ อืม เราก็จะตำพริกกับหอม ให้มันละเอียดเลยนะครับ ตำให้มันแรงๆนะครับ อ้าว ใบมะกรูดโผล่มาจากไหนเนี่ย ตำให้มันละเอียดนะครับตำ พริกและหอมเริ่มแหลกแล้วนะครับเราก็จะใส่เนื้อ เนื้อปลาทูของเราลงไปนะครับ เราจะใส่แบบ slow life นะครับ เนื้อปลาทูของเรายังไม่ลงสักทีครับลงไปแล้วครับเนื้อปลาทูของเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ตำให้มันแหลกเลยนะครับผม เราก็จะตำกับพร้อมเนื้อปลาทูเลยนะครับ ตอนนี้ก็บดของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เนื้อปลากับพริกของเราก็เริ่มแหลกละเอียดไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปมันก็จะเป็นการปรุงนะครับผม เมื่อกี้มือตำเป็นมือสมัครเล่นครับ ตอนนี้เป็น เป็นเชฟที่เราจ้างมาจากทวีปแอฟริกาใต้ ต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับโอ้โห โหลลงไปเลยครับผม โหลลงไปอย่างนี้อร่อยแน่นอนครับผม หลวงพ่อถามมันเป็นเพื่อนแน่นอนครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะนาวนะครับ ลงไปตัดความ เค็มและความนัวเพิ่มความเปรี้ยวลงไปสักนิดนึง โอ้โหตอนนี้ก็น่ากินแล้วก็กลิ่นมันเริ่มหอมมาแล้วครับ เตะจมูกดังตั้งดังตั้งเลย อืม เราทำการปรุงเสร็จแล้วเราก็จะมาตำให้มันเข้ากันอีกหนึ่งรอบนะครับ ทีนี้รสชาติมันก็จะละอุ เออละอุหรือเปล่าวะ นั่นแหละครับ มันจะไปทั่วเลยครับตอนนี้ น่ากินแน่นอน มาใส่ถ้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ น้ำพริกปลาทูแห้งของเรา หรือว่าป่นปลาทูแห้งนั่นเองนะครับ น่ากินไหมล่ะ
เฮ็ดเพียงเฮ็ดเพียงอ่ะ
วิธีการกิน น้ำพริกนะครับ เราจะ จิ้มลงไปแบบนี้ อืมนี่ครับ จากนั้นเราก็เอาเข้าปาก
ไอ้ปากนะแบบ
อื ม มัน มีความเผ็ดของพริก แล้วก็ความหอมของต้นของหอม เปรี้ยวนิดๆอืมอร่อยมาก เด็ด นี่นะครับ กินกับผักลวกอย่างนี้ อืม อืม ข้อผักดีมาก อืม แต่ว่าผักเหนียวไปหน่อย อืม ตอนนี้บ้านไม่เป็นเรียกผักเลยครับ ผมก็บอกว่าเป็นผักผงชูรส แต่ว่าผมกลัวไม่ใช่ผักผงชูรสก็ว่าเกี่ยวอะไรผงชูรส ผงชูรสล้วนๆเลย นี่ อืม ผักของเขาผักก็หวานมากอืม มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ อิ่มมากเลย กับเมนูน้ำพริกปลาทู หรือว่าป่นปลาทูแห้ง เด็ดมาก ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย